น้องหมวยเลเวล2นะคะ13 31ลด11ได้เท่าไหร่33ถูกต้อง20 48ลด58ได้0ได้ ถูกต้อง ข้อต่อไป82ลด51 62ได้0ได้ ถูกต้อง ข้อต่อไป41 15 43ได้0ได้ ขอข้อนี้ใหม่นะข้อนี้ใหม่41 15ข้างหน้าเพิ่ม10ข้างหลังเพิ่ม5เพิ่มแล้วใช่ไหม43เพิ่ม4ดัน1ลงดัน5ข้างหลังใส่3ได้เท่าไหร่ โอเคข้อต่อไปเขียนลงก่อน สุดท้าย24 41 32ได้เท่าไหร่93โอเคเก่งมาก